ครั้งนี้ผมได้มีโอกาสไปเล่นที่งาน Edge Dam Music Camp ครั้งที่ 4 จัดขึ้นที่ภูตำนานแคมปิ้ง เราได้เล่นเป็นวงที่ 4 ก่อนวงคณะขวัญใจ และปิดท้ายด้วยสคูบัสแบนด์เลยเก็บบรรยากาศสั้นๆ มาให้รับชมรับฟังกันครับ
ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเพราะดวงดิน รอยหมุน ผ่านไป โลกลายฉัน Come on! วันนี้ใครมากับแฟนบ้างไหมฮะ กับใจก็คงไม่ทันแล้วเพราะกำเธอมาทำงานไปตั้งนานแล้ว ไม่ว่าจะผมรองเท้านาฬิกายาสีฟันของเมื่อวานที่จะซื้อฉันก็จบแล้วแต่ทรมานเงินฉันนั้นไปทั้งเดือนเพียงแค่ขอไปสาวหลังแค่นี้ก็ทำน่าเบื่อไอ้เธอทำได้ ฉันก็ต้องทำได้ไม่เป็นไรชาตินี้ไปเอาคืนฉันได้ก็ได้ ไอ้เงินฉันไม่เคยได้ใช้ ออกมาทีไรก็หายไปกับเธอ
ภายในจะแตกต่าง ตกหลุมพรางที่เธอวางเอาไว้ ภายนอกดูเด่นเลยภายในจะแตก
<laughs>